เลยมารับรางวัล
ซูเล็ก
ก็เก่งเว้ยนี่เก่งเว้ย
ซูเล็กซูเล็กก็เป็นปลากระป๋องไหมคะ
นะ เก่ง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 
อ้าวถูกต้องค่ะเก่งมากแสดงว่าคนนี้เชาดีมากเลยค่ะ เกาะกลางถนนโอ้โหคนนี้มาเพื่อชิงรางวัลค่ะ เกาะกลางถนนเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ขึ้นมา ถูกต้องขึ้นมารับรางวัล นะ
อ่ะ
โอเคครับนะฮะ
มดอะไรเปียกเปียวงั้นใครที่ตอบมะม่วงมันขึ้นไปรับรางวัลค่ะขึ้นไปรับรางวัลเลยค่ะ
โมมันขึ้นมา รับรางวัลเลยนะครับนะ
มะม่วงมัน
เฮ้ยไอคนนี้มันเก่งว่ะ มันมาทุก ลูกใครลูกใครมารับไปเลย
มีอันนี้เดี๋ยว
พิเศษเลย เพราะอดีตผู้สมัครสสรูปหล่อยังอยู่กับเรานะครับ ตามรูปเลยนะครับ ยังหล่อเหมือนเดิม 31 ครับ
ยังเสียงดังแค่นี้เหรอ ยาแก้ไอต้องเข้าแล้วพวกนี้ โอ้ยจับไปแก จับไปได้เลยจัดไป หัวที่เหนือปะเนี่ย 64 64อยู่ไหมครับ64 64นับหนึ่ง